สวัสดีครับพวกเราครับช่องพังลักกี้แฟมิลี่นะครับวันนี้ก็เดินผ่านวัดนะครับป่าอาเจียนนะครับ ก็แวะเลยนะครับตอนนี้นะครับผม เคยได้กินนะครับ
หมดแล้ว
เคยกินกับหลวงตานะครับหลวงตาก็ให้กินทุกวันนะครับกล้วยนะครับหลวงตาก็มีก็แวะเลยนะครับลักกี้นะครับเนาะไม่ยอมไปแล้วตอนนี้นะครับ
หมดแล้วลูกหมดแล้ว
<laughs> ดูนะครับนู่นนะครับ
สาธุไป อ้อนใหญ่เลยไม่มีกล้วยให้วันนี้
อ้อนเลยนะอ้อนหลวงตาอ้อนหลวงตา
ไปบิณฑบาตเขาไม่ใส่กล้วยให้วันนี้อดก่อนนะลูกนะ
หลวงตาไม่มีกล้วยเลยนะครับ ทุกวันนะครับลักกี้จะเดินผ่านก็จะได้กินกล้วยกับหลวงตานะครับ วันนี้นะครับหลวงตาไม่มีกล้วยให้เลยนะครับ
เออ
<laughs> ดูนะครับ ขออยู่ก่อนนะครับหลวงตานะครับอ้อนหลวงตาแล้วตอนนี้นะครับไม่ไปแล้วครับหลวงตา หลวงตาก็ไม่มีอะไรให้กินด้วยนะครับเนาะวันนี้นะครับ ก็แวะมาทุกวันนะครับ ทุกวันครับลักกี้ก็จะเดินผ่านทางนี้นะครับ กินขอกินอะไรนะครับต้นอะไรเขาแล้วนะครับ
ต้นมะขาม
ต้นมะขาม
ไม่เป็นไรกินไป
ไม่ใช่แพ้ท้องแล้วบอหลวงตานี่เพิ่งทับมา
สุขใจโอสาธุให้ได้ลูกช้างมาได้ช้างควายเด้อ้
ครับ <laughs> โอ ครับพี่มีกล้วยด้วยนะครับ
โอ้ดีมากเลย
พี่มีกล้วยให้หวัดดีก่อนเร็วหวัดดีก่อนได้กินหวัดดีก่อนเร็วหวัดดีก่อนนะครับ
ดีใจ
เคยได้กินนะครับจำได้นะครับลักกี้จำได้นะครับ <laughs> ไม่ยอมไปเลยนะครับ ไม่ยอมไปเลยนะครับ ได้กินกล้วยแล้วนะครับ นี่นะครับก็แวะมา
เก็บเก็บล้นเก็บหนึ่งเก็บ
กุฏิหลวงตานะครับ
เอา
วันนี้นะครับ
นู่นล้น
หลวงตาก็ให้กินทุกวันนะครับ ทุกวันก็จะมีกล้วยให้กินนะครับ วันนี้ก็ไม่มีกล้วยนะครับ แต่พี่เขามีกล้วยนะครับ
หมดแล้วม้วนเขียวกินไม่ได้
ดีใจมากเลยนะครับได้กินกล้วยแล้วนะครับ วันนี้นะครับ ผ่าน
พอแล้ว
วัดป่าเจียงเดินไปวัดนะครับเดินไปอยู่ในป่าทุกวันนะครับลักกี้นะครับโอ้ดึงกินหมดแล้วหลวงตา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใบมะขามก็ลูกไม่ถอนนะลูกนะ
เล็ด ใบมะขามปะ อยากกินหมด
กินแต่ใบเดี๋ยววันหลังไม่ได้ใบกินอีก
<laughs> กินแต่ใบนะครับแพ้ท้องหรือเปล่าเนาะ เขาเพิ่งทับมานะครับเนาะได้2 เดือนกว่าๆแล้วนะครับ ก็ขอให้มีลูกนะครับแฮ่กินหมดแล้ว
ขอให้มีน้องนะ
เขามีน้องนะครับหลวงตาว่าขอให้มีน้องนะครับ
มีน้อง
จะได้เอามาเดินเล่นด้วยนะครับ
น้องเป็นพลาย ให้เป็นพลายนะ
เป็นพลายหลวงตาชอบพลายนะครับ
ชอบพลายนะชอบพลายนะพลายด้วยหลวงตาอยากเห็น
ชอบพลายนะครับ อยากเห็นหลวงตาอยากเห็นนะครับ วันนี้นะครับก็แวะมานะครับ ก็เดินผ่านทุกวันนะครับ ก็ได้กินกล้วยทุกวันวันนี้ก็หลวงตาบอกว่าไม่มีกล้วยให้กินนะครับ
วันนี้กล้วยก้อนบาทไม่มีไป
<laughs> ไปบิณฑบาตมาไม่มีนะครับ ไปแล้วนะกี้นะครับ
ไป
ขอบคุณแล้วขอบคุณค่ะเอาห่วงยางรถนะเอาไปด้วยนะครับนู่นนะครับ ขอบคุณก่อนแล้ว ขอบคุณหลวงตาก่อนสวัสดีค่ะไม่เอาแล้วไปแล้วนะครับ ขอบคุณครับ <laughs> ไปหมดเลยนะครับนู่น <laughs> ไปแล้วนะครับหลวงตานะครับ
สาธุ
ผม
ห่วงลูก
ห่วงลูก <laughs> จะแวะอีกแล้วนู่นนะครับ เคยได้กินตรงไหนไปตรงนั้นนะครับลักกี้นะครับเนาะ
ยางอย่างเดียว
<laughs> เคยได้กินนะครับ เคยได้กินก็แวะเลยนะครับ มากุฏิหลวงตาวันนี้นะครับ เดินผ่านวัดป่าอาเจียงนะครับ ทุกวัดทุกวันนะครับหลวงตาก็จะมีกล้วยให้กินนะครับ วันนี้ไม่มีกล้วยลักกี้นะครับงอ อ้อนใหญ่เลยนะครับ วันนี้ครับผม ไปแล้วนะครับตอนนี้นะครับผมก็ ผ่านทางนี้ทุกวันนะครับทางนี้ทุกวันครับเราเดินเข้าป่าทางนี้ทุกวันนะครับไปอยู่ใต้ร่มไม้ตอนกลางวันทุกวันนะครับ วันนี้ก็แวะมาทางวัดป่าอาเจียนะครับ ก็ได้กินกล้วยทุกวันนะครับเมื่อกี้ก็ได้กินกล้วยกับหลวงตาทุกวันครับวันนี้ไม่มีกล้วยนะครับไปอ้อนหลวงตาใหญ่เลยนะครับ <laughs> อ๋อลักกี้เนาะหิวแต่เช้าเลยนะครับเนาะ ไปแล้วลูกไปอยู่ในป่าก่อนจะได้ไม่ร้อนนะครับวันนี้ครับหมอ เพราะว่าตอนนี้ก็อากาศร้อนนะครับอากาศร้อนนะครับ ตอนเช้าๆนะครับก็ไม่เช้าเท่าไหร่นะครับก็ประมาณ10 โมงแล้วตอนนี้นะครับผมเนาะ ก็พาน้องไปอยู่ในป่าเหมือนเดิมนะครับ แต่วันนี้ก็ไม่ได้กินกล้วยนะวันนี้นะครับ หลวงตามีกล้วยให้นะครับ ทุกวันน้องก็เดินผ่านครับหลวงตาก็เอากล้วยไปให้ลักกี้ทุกวันเลยนะครับเนาะ ก็เป็นเส้นทางที่น้องเดินทุกวันนะครับ ถึงกุฏิหลวงตาทีไรก็จอดหยุดทุกทีเลยนะครับก็ได้กินนะครับเนาะ เดินไปแล้วนะครับเดินเร็วมากเลยนะครับโน่นครับ
ผมก็เห็นหลายคนเลย เขาให้รับปริญญา
จะไปไหนเนาะลักกี้นะครับ
ทำงาน ก็บ่เป็น
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ชีวิต
รอหน่อยรอหน่อยรีบเหลือเกิน
แทนที่เราเรียนจบมากว่าจะได้ปริญญามาเนี่ย เขาไปรับประศาสน
โอ้ยมาถูต้นไม้นะครับมาถูต้นไม้นะครับหน่อยนะครับ
ปริญญามาร่วมมารับเด้
มาขอถูต้นไม้ก่อนนะครับอาการคันนะครับ
เขาเอาตัวสุดท้ายเป็นอายุ
รู้สึกว่าจะคันนะครับวิ่งมาถูต้นไม้แล้วตอนนี้นะครับเหมือนต้นไม้ต้นนี้จะชอบมากๆเลยนะครับเนาะ
มันบ่คือเฮาไป หลายๆคน
วิ่งมาทีไรก็มาถูตรงนี้ทุกทีเลยนะครับ
ชีวิตมามันก็ไม่ไปถึงจุดหมายปลายทาง นะแต่เมื่อนี้ก็หลวงพี่เพิ่นไปรับมา
เดี๋ยวก็จะพาน้องนะครับ
มื้อนั้น
เข้าไปอยู่ใต้ร่มไม้ในป่าแล้วนะครับตอนนี้ครับผมเนาะ
ตรงกับวันเดียวทำงานมา
โอ้ยคันใหญ่เลยนะครับไม่ยอมไปแล้วตอนนี้นะครับผมเนาะ
จริงๆแล้วเนี่ยที่เขาให้ได้รับก็เพราะว่า
โอ้นะครับ คานคานคานกาวหน่อยกาวหน่อย
เราส่ง คุณธิดา เรียน
เฮ้ยเฮ้ย
จนจบได้ทำงาน
ดูล้อรถนะครับวางไว้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยเลยนะครับ <laughs> ไม่ยอมห่างกายเลยนะครับ
ได้ความรู้ความสามารถ เป็นพ่อตัวอย่างให้กับครอบครัว เป็นพ่อตัวอย่างให้กับชุมชน
โอ้ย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 คันคันปะ
คือชุมชนบ้านหนองบัวเนี่ย ได้รับรางวัลมา10 กว่ารางวัลเลย
เล่นแล้วเล่นแล้ว
ตัวนี้เป็นวัด เขาเรียกว่าหลักประกันสุขภาพดีเด่น
โอ้โอ้
ของจังหวัดสุรินทร์อันดับหนึ่ง
นู่นจะเอาไปด้วย นี่ล้อนี้ชอบล้อนี้ชอบวางไว้ก่อนวาง
มาใหม่ๆ
ใกล้ขาก่อนนะครับ <laughs>
นะก็หลวงพี่เพิ่นจะได้รับนำปีนี้พร้อมกับผู้ใหญ่บ้าน เป็นเกียรติ
เสร็จเลยอย่างลักกี้เนาะยังไม่ถึงที่พักเลยลูก
อันสูงส่ง แต่ผมบ่บายสีสู่ขวัญดอก
นี่ก็จะเป็นที่
อย่างชาวบ้านลำบาก
สถานที่วัดป่านะครับวัดป่านะครับเนาะ
นะ ก็มื้อนี้ก็มาบายสี
หาต้นไม้นี่นะครับชอบหรือเปล่านะครับมาถูทุกครั้งเลยนะครับเดินผ่านมาทางใดก็มาถูตรงนี้เลยนะครับผม
ผู้ใหญ่เป็น ผู้อาวุโสเป็น ว่า อาวุโสได้บายสีสู่ขวัญให้ ในบ้านเนาะ
แต่ล้อที่ชอบนี่แหละครับล้อที่น้องชอบนะครับ
กันบ่กินมื้อนี้ก็ห่อเมื่อบ้าน
จะวางใกล้ๆขาเลยนะครับ
สร้างความสำราญกับลูกเต้า
กลัวแย่งหายกลัวหายนะครับ กลัวหายนะครับเนาะ
กับครอบครัวกินอยู่บ้าน ด้วยสายยา
ดูนะครับดูนะครับโอ้ยโอ้ยคันคัน
ขนมจีน อันยาวไกล
คันนะครับ
นี่ก็เชิญพี่น้อง
อ๋ออ๋อ
ทุกผู้ทุกคน ผู้ใดมาแล้วก็ เดี๋ยวจะได้ฉันเพลแล้วอีก 30 นาที
เฮ้ย พอหรือยังลูกพอหรือยัง จะได้กลับแล้วนะครับ
ช่วง นะครับพวกเข้า
จะได้ไปอยู่ที่
ล่อกินเพล
ตอนกลางวันนะครับใต้ร่มไม้นะครับ ตอนนี้นะครับอากาศร้อนเนาะ
หลวงพี่หลวงปอไปฉันแล้ว
อย่าไปหักต้นไม้นะลักกี้นะครับ
นั่นขนมกลับบ้านเด้อ
ไม่หักต้นไม้นะครับ <laughs> ไม่หักต้นไม้นะครับ
ทุกผู้ทุกคน คุณตา ที่งานเอา บุญ
อ๋อ
บุญบ่มีบุญพ่อบ่ มีบุญ
อ๋อ
บ่ มีบุญทางใจก็บุญทางกายบ่ มื้อนี้ก็เอาบุญขนมจีนเมื่อบาทเนาะ กลับบ้านกลับช่อง
ขอถูก่อนขอถูก่อนนี่ขอถูก่อนคันเหลือเกินคันเหลือเกิน
ผมก็คงจะได้เล่าเรื่อง จำนี้ไว้ก่อนพี่น้อง
ขอถูหน่อย ขอถูหน่อยนะครับ
ขอให้
อาจจะได้หายคันนะครับ จะได้หายคันนะครับเนาะ
ทุกคนหลวงตาได้เปิด
อ้าว ขอถูหน่อยเร็ว
เรื่อง เล็กน้อยเพื่อ
อ๋อถูหน่อย ถูหน่อยถูหน่อย
ระบายอารมณ์เป็นเพลงเป็นลำไปสีก็ได้
นี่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 
ครับผมก็ขอโมทนาบุญ
เอายังไม่หายคันอีกนะครับตอนนี้นะครับถูนานเหลือเกินนะครับ
กับพี่น้องทุกคน ขอให้อยู่ดีมีสุขนอน
โอ้ย คันใหญ่เลยนะครับ
อำเภอตาตูม
ตอนนี้
ให้สองอำเภอก็คืออำเภอเมือง
ยังไม่หายคันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับผม
กับอำเภอตาตูม
เอาขาก็คันนะครับ
นะครับขอบคุณหลายๆครับสุขสบายดีครับทุกคนเดินทางปลอดภัยมีความสวัสดีครับ
ล้อรถก็ห่วงนะครับโน่น ไปได้แล้วลูกไป ไปแล้วกี้ไปไปไป ไปได้แล้ว ไปได้หรือยัง ไปได้แล้ว ไปได้แล้ว เอาไปได้แล้วไป ดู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  เรานี่ไม่เอาแล้วเหรอ เอาเหมือนกันนะครับ นี่ดูเล่นล้อรถนะครับ ไปแล้วนะครับ เข้าป่าอีกตามเคยแล้วลักกี้นะครับผมอ๋อก็มาแล้วนะครับนู่นนะครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe น้องกินด้วยนะครับ1ไลค์1แชร์นะครับ1คอมเมนต์นะครับ เป็นกำลังใจให้น้องกินนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปของน้องในวันนี้นะครับผมเนาะ